ท่านผู้ชมจะเชิญชวนท่านผู้ชมนะครับไปเที่ยวชมงานนะครับงานโอท็อปที่จัดขึ้นในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาและการประชาสัมพันธ์งานโอท็อปภูมิภาค 2022 ไปติดตามรายละเอียดกันครับ กรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยครับขอเชิญเที่ยวงานโอท็อปภูมิภาค 2022 ครับมาช่วยกันอุดหนุนสินค้าไทยกับสินค้าและผลิตภัณฑ์โอท็อประดับ 5 ดาวที่มีการคัดสรรมาจากทั่วประเทศภายใต้คอนเซปต์ OTOP Shopping Week ซึ่งในครั้งนี้จัดขึ้นที่ศูนย์ประชุมนานาชาติฉลองสิริราชสมบัติครบ 60 ปีจังหวัดสงขลาศูนย์ประชุมมอ.ครับ กิจกรรมนี้จัดขึ้นในระหว่างวันที่ 7 ถึง 13 มีนาคม 2565 ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกา ภายในงานครับก็จะมีกิจกรรมมากมายอาทิเมื่อซื้อสินค้าครบ 2,000 บาทแลกรับเสื้อนะครับเป็นเสื้อยืดสุดเก๋ฟรี 100 คนแรกของแต่ละวันพร้อมรับการชมการแสดงศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่นของชาวจังหวัดสงขลา และก็ยังมีการแสดงมินิคอนเสิร์ตจากศิลปินชื่อดังมากมาย โดยตลอดการจัดงานนะครับท่านก็จะได้รับความเพลิดเพลิน ซึ่งจะเป็นการกำหนดเลยนะครับ วันที่ 7 ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็จะ 7 มีนาคมพบกับดวงจันทร์สุวรรณีและวันนี้ครับ 8 มีนาคมพบกับข้าวทิพย์ธิดาดินวันที่ 9 มีนาคมพบกับหญิงทิติการครับวันที่ 10 มีนาคมพบกับบิวกัลยาณีวันที่ 11 ครับพบกับวงพัทลุงวันที่ 12 มีนาคมพบกับรัชนกศรีโลพันธ์และวันสุดท้ายของงานครับวันที่ 13 มีนาคมพบกับ อิสรพงศ์ครับ และพบกับกิจกรรมนาทีทองครับเพราะเพียงท่านซื้อสินค้าในงานครบ 500 บาทรับคูปองลุ้นโชคทองคำทุกวันวันละ 3 รางวัล วันสุดท้ายของการจัดงานครับก็จะลุ้นรับสร้อยคอทองคำหนัก 1 บาทจำนวน 1 รางวัลจับทุกวันครับเวลา 19 นาฬิกา ขอเชิญชวนทุกท่านครับมาร่วมสืบสานภูมิปัญญาไทยอุดหนุนคนไทยในงานยังคงจัดให้มีนะครับการตรวจ ATK ให้กับผู้ประกอบการทุกท่านที่มาจำหน่ายสินค้าและทุกท่านครับต้องผ่านการฉีดวัคซีนอย่างน้อย 2 เข็มสำหรับผู้เข้าร่วมงานให้เกิดความมั่นใจได้ว่า ในการจัดงานในครั้งนี้อยู่ภายใต้การควบคุมความปลอดภัยอย่างดีโดยจะมีการตรวจวัดอุณหภูมิตามมาตรการของสาธารณสุขจังหวัดและที่สำคัญครับพลาดไม่ได้นะครับกับอาหารสุดแสนอร่อยโอท็อปชวนชิมตื่นตากับสินค้าแฟชั่นไลฟ์สไตล์นะครับสินค้าของใช้ของตกแต่งเครื่องประดับเครื่องแต่งกายกว่า 300 ร้านค้ากันเลยทีเดียวพลาดไม่ได้นะครับขอเชิญทุกท่านร่วมช็อปชิมชมกับงานโอท็อปภูมิภาค 2022 OTOP Shopping Week สุขทวีคูณ เพิ่มพูนเศรษฐกิจ ชีวิตดี happy ทั่วภูมิภาคกันได้แล้วนะครับ วันนี้วันที่ 8 9 10 11 12 13 ไปเลยนะครับ ทั้งเรื่องของสิ่งของเครื่องใช้อุปโภคบริโภค และพลาดไม่ได้ครับ กับอาหารการกินเนี่ยที่คัดสรรกันมา แบบนะครับโอท็อประดับ 5 ดาวทั่วประเทศกันเลยทีเดียวครับ เหนือเชียงใหม่นะครับ ภาคกลางนะสินค้าภาคอีสาน ภาคใต้ หรือในพื้นที่ทั่วทั้งประเทศเนี่ยนะครับ ยกมาไว้ในงานนะโอท็อปภูมิภาค 2022 อย่าลืมนะครับ มีของแจกมากมาย เยอะแยะมีร้านค้าต่างๆ มาสนับสนุนมาออกบูธกันนะครับ กับงานในครั้งนี้พลาดไม่ได้เลยนะครับ